วัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปร้าน I'm Fried กันนะคะ เป็นร้านอาหารเช้ามีไข่กระทะ มีขนมปังปิ้ง แล้วก็มีเครื่องดื่มกาแฟโบราณ โอวัลตินชานะคะ นี่ค่ะ เมนูไข่กระทะอาหารเช้า breakfast นะคะ แซนด์วิช แล้วก็มีเป็นพวกสลัดนะคะ แล้วก็เป็นชุดอาหารเช้านะจ๊ะ จากนี้เราก็จะมีเครื่องดื่มด้วยนะคะ มีปังปิ้ง มีกาแฟโอวัลติน อันนี้เมนูแรกนะจ๊ะ ก็คือไข่กระทะ สามสิบห้า บาท นี่จ้ะ จะเลือกใส่ซอสใส่พริกไทยเขามีให้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ซอสมะเขือเทศใดๆ ตัวไข่กระทะก็จะมีทั้ง กุนเชียง ฮอทดอก หมูสับ หมูยอนะคะ แล้วก็มีตัวไข่นะนี่จ้ะ อาหารเช้าของเราวันนี้ไข่กระทะ เมนูต่อไปนะจ๊ะ ชื่อ Mister Egg นะจ๊ะ ก็จะเป็นขนมปังกรุบๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น Scramble Egg หรือว่าไข่คนนะคะ แล้วก็เขาก็จะ นัวกับซอสเขาหอมแบบเหมือนชีส เหมือนมัสตาร์ดเงี้ยค่ะ อร่อยมาก อันนี้ค่ะ แซนด์วิชของสตางค์นะคะ เป็นแซนด์วิชแฮมชีสนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองชิ้นแบบนี้นะ นี่จ้ะ หอมตั้งแต่เขาปิ้งเลยเธอ ร้านอยู่ตรงข้ามกับแป้งหอมเบเกอรี่กับLakorn Paris นะคะ ร้านเปิดทุกวัน เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะ